ถ่ายแล้ว ค่ะถ่ายถ่ายหอยด้วยถ่ายหอยในคุหอย สวัสดีค่ะพี่น้องสาวฝนวันนี้สาวฝนมางมหอยนะคะ ค่ะได้หอยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ หอยทรายค่ะพี่น้องมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ตกลงแล้ว นี่ค่ะ หอยทรายค่ะนี่กำลังงมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหอยทรายหนึ่งลูกค่ะ อ่าหอยจูบลูกใหญ่เลยพี่น้องค่ะ หอยจูบลูกใหญ่เลยค่ะ อ่านี่ สวยๆเลยค่ะพี่น้อง มีไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ลูกใหญ่ค่ะเขื่อนนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย พอได้ค่ะพอได้กับข้าวค่ะ ได้กับข้าวหลายคาบอยู่นะคะ ค่ะ มันลูกลูกเล็กค่ะไม่เอา เอาแต่ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ค่ะถ้าถ้าไม่เน่าจะเป็น เป็นน้ำตาลตรงอย่างนี้นะคะ มาค่ะมางมหอยกันค่ะพี่น้อง ใครอยากมามาได้เลยนะคะ สุรินทร์ค่ะ สุรินทร์เขื่อนนงดค่ะน้อง สนุกสนุกค่ะ งมไปกินนะคะนี่ ถ้ามีคนซื้อก็แบ่งขายด้วยนะคะ แต่ฝนไม่ได้ไปเร่ขายค่ะ ถ้ามีใครอยากได้นะฝนก็เอาไปส่งแค่นั้นแหละค่ะ แต่ไกลสาวฝนก็ไม่ไปนะคะ ส่งแถวบ้านนะคะ อ่าลูกใหญ่ค่ะ สิค่ะ นี่ค่ะแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้แล้ว เน่า ส่วนมากจะมีลูกเน่าผสมด้วยค่ะ แต่สาวฝนไม่เอานะคะ เป็นเปลือกสีน้ำตาล น้ำตาลอย่างนี้ไม่เน่านะคะ อันนี้เน่านะคะ อ่าหอยกาบ หอยกาบนี่ลูกเน่านะคะ บีบ บีบไปมีดินข้างในก็คือเน่าค่ะพี่น้อง ลูกเล็ก อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไม่เน่าค่ะ ไม่เน่า ต้มมาฝาไม่เปิดก็แสดงว่าเน่าค่ะ ต้มมาถ้าฝาเปิดก็แสดงว่าไม่เน่า ค่ะ ก็จะงมยากหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะมีลูกเน่าผสมค่ะ ถ้าดูออกก็ไม่ไม่ยากค่ะง่าย อุ้ยหอยลายลูกใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง หอยลายลูกใหญ่มากเลยค่ะ ลายลูกใหญ่มากเลย ค่ะ นี่ค่ะ ปังเลยเป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะ คือไม่เน่านะคะพี่น้อง ใส่ได้ค่ะ มีมีเน่านะคะ มีลูกเน่า มีไม่เน่า ต้อง ต้องเลือกดูให้ดีค่ะพี่น้อง ถ้าไม่เน่าร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นอย่างนี้นะคะ น้ำตาลอย่างนี้ค่ะ ดูที่ผิวนะคะ ผิวจะใหม่ๆก็คือไม่เน่าค่ะ ไม่เน่า ร่วง เล็ก ร่วงเลย ใส่ขวดถังเลย นี่อย่างนี้ค่ะ อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ คือเน่านะคะพี่น้อง เน่าค่ะ ผิว เก่าแล้ว ถ้าใหม่จะ จะ จะเงา ถ้าใหม่ ถ้าใหม่แล้วผิวจะเงาเงาค่ะพี่น้อง ผิวจะเงาเงา ก็แค่นี้นะคะพี่น้อง ค่ะ นี่ได้ไหม อันนี้นะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ